ขณะที่ทูตพาณิชย์เนี่ยนะคะก็ระบุว่าการส่งสินค้าข้ามสะพานมิตรภาพไทยเมียนมายังคงปกตินะคะไม่ได้รับผลกระทบจากปฏิบัติการตัดไฟสกัดแก๊งคอลเซ็นเตอร์ค่ะ นายพูนพงษ์ นยนาภากรผู้อำนวยการสำนักงานนโยบายและยุทธศาสตร์การค้าหรือว่าสนค.ในฐานะโฆษกกระทรวงพาณิชย์บอกว่าได้รับรายงานเบื้องต้นจากทูตพาณิชย์และพาณิชย์จังหวัดนะคะที่มีชายแดนติดกับเมียนมาหลังจากที่ถูกไทยเนี่ยตัดไฟฟ้าเพื่อแก้ปัญหาแก๊งคอลเซ็นเตอร์ก็พบว่าสถานการณ์ส่งสินค้าข้ามสะพานมิตรภาพไทยเมียนมายังปกตินะคะอีกทั้งประชากรและธุรกิจเมียนมายังต้องพึ่งพาสินค้าอุปโภคบริโภคจากไทยทำให้การค้าตามแนวชายแดนเนี่ยไม่ได้รับผลกระทบสนค.ยังรายงานดัชนีราคาผู้บริโภคทั่วไปหรือว่าเงินเฟ้อไทยเดือนมกราคม 2568 สูงขึ้น 1.32% ตามการสูงขึ้นของราคาพลังงานค่าโดยสารเครื่องบินราคาสินค้ากลุ่มอาหารและเครื่องดื่มขณะที่สินค้าหลายรายการราคาลดลงเช่นผลิตภัณฑ์ป้องกันและบำรุงผิวน้ำยาล้างจานและประเมินแนวโน้มเงินเฟ้อเดือนกุมภาพันธ์น่าจะอยู่ในระดับที่ใกล้เคียงกับเดือนมกราคมโดยมีปัจจัยสนับสนุนให้เงินเฟ้อสูงขึ้นเช่นราคาน้ำมันดีเซลในประเทศที่กำหนดเพดานไม่เกิน 33 บาทต่อลิตรซึ่งสูงกว่าช่วงเดียวกันของปีก่อนการฟื้นตัวอย่างต่อเนื่องของภาคการท่องเที่ยวส่งผลให้ราคาสินค้าและบริการที่เกี่ยวข้องปรับตัวสูงขึ้นโดยเฉพาะค่าโดยสารเครื่องบินและราคาสินค้าเกษตรบางชนิดยังอยู่ในระดับสูงเพราะปริมาณผลผลิตยังไม่เข้าสู่ระดับปกติส่วนปัจจัยที่อาจทำให้เงินเฟ้อลดลงเช่นภาครัฐมีแนวโน้มดำเนินมาตรการลดค่าครองชีพต่อเนื่องเช่นลดค่าไฟฟ้าครัวเรือนซึ่งกระทรวงพาณิชย์คาดการเงินเฟ้อทั่วไปทั้งปี 2568 อยู่ระหว่าง 0.3 ถึง 1.3% ค่ากลาง 0.8% เป็นอัตราที่สอดคล้องกับสถานการณ์เศรษฐกิจปัจจุบันค่ะ